กลับมาที่ขอนแก่นเรานะครับนี่ก็ชาวบ้านในอำเภอน้ำพองครับจังหวัดขอนแก่นรวมกลุ่มออกหาแมงกอกแล้วนะครับทีนี้เป็นที่ของแมงกอกนะครับเพื่อที่จะออกส่งขายสร้างรายได้ เขาบอกว่าทำรายได้ถึงวันละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ฝนตกลงมาประกอบกับในพื้นที่รอยต่ออำเภอน้ำพองกับอำเภอกระนวนเนี่ยเขาบอกว่ามีพื้นที่ปลูกอ้อยมากนะครับทำให้มีการเรียกว่ามีแมงกอกหรือว่าตัวด้วงกอกเนี่ยอาศัยแล้วก็หากินน้ำเลี้ยงในต้นอ้อยนะครับโดยชาวบ้านในเขตอำเภอน้ำพองและอำเภอใกล้เคียงครับได้รวมกลุ่มกันออกไปจับแมงกอกนี้ส่งขายตลาดสดตลาดนัดชุมชนต่างๆสร้างรายได้อย่างเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับนายแส เซียนสานะครับเป็นชาวบ้านหนองกุงตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองนี่ก็บอกว่าในระยะนี้เนี่ยมีฝนตกกระจายครับทำให้มีเห็ดป่าเอ่ยมีแมงแมลงกบเขียดลูกอ๊อดอึ่งไข่รวมทั้งอาหารป่าผักป่าเกิดขึ้นอย่างชุกชุมเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะแมงกอกเนี่ยหรือว่าตัวด้วงกอกนะครับที่จะยกทัพมาอาศัยอยู่ใน เรียกว่าแปลงปลูกอ้อยนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะรวมกลุ่มกันออกไปหาจับในช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาถึงรุ่งเช้านะครับคือตั้งแต่ตีสามจนถึงสว่างเลยละนะครับจากนั้นก็จะนำมาส่งขายหรือวางขายเองทั้งแบบตัวสดๆและก็ตัวที่ทอดเกลือแล้วนะครับโดยจะขายในราคาจานละห้าสิบบาทนะครับต่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับหรือขายในราคากิโลกรัมละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่ต่ำกว่าคนละ หนึ่งพัน หรือมากกว่า สองพัน บาทนะครับซึ่งแมงกอกหรือด้วงกอกนี่ก็จะออกหากินในช่วงที่มีฝนตกในช่วงแรกเท่านั้นเอง